นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้ ให้พากันตั้งใจ ในวันนี้ ก็เป็นวัน ปักขณนา ขึ้น15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวงแจ่มใส ส่องสว่างลงมาหาพื้นโลก ทำให้ มนุษย์ทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลาย ให้มองเย็นตาเย็นใจสมกับความว่าเป็นพระจันทร์ ในวันเพ็ญเต็มดวง พวกเราท่านทั้งหลาย เหตุฉะนั้น ถ้าหากเรามาพากันคิดดูแล้ว ความมืดมนอนธการทั้งหลาย ทำให้มองไม่เห็นอะไร นั่นก็คือ เป็นเรื่องของความหลงและเรื่องของกิเลส อันเป็นเหตุให้บุคคลทั้งหลาย มีความมืดมนอนธการ ไม่รู้จะ พากัน ล่องลอยอยู่ในวัฏฏะสงสาร กี่ภพกี่ชาติไม่รู้จักจบสักสิ้น พากันดิ้นรนขนขวยกระเสือกกระสนวุ่นวายอยู่ในโลกนี้ ถ้าหากพวกเราท่านทั้งหลายมาคิดดูดีๆว่าโลกเขาสมมุติในวันนี้จะสิ้นปีเก่ามาถึงปีใหม่ เพื่อให้ พวกเราท่านทั้งหลายนั้นได้พากัน พิจารณาดูว่าเราพากันสมมุติขึ้นมามีปีเก่าปีใหม่ แท้ที่จริงแล้วเป็นเรื่องของการสมมุติไว้ ให้เรียกกันเฉยๆแต่หากพวกเรามาคิดดู เรื่องปีเก่าปีใหม่นั้น เพื่อจะให้เข้าใจนั้น เราควรมาระลึกดูว่าการวนรอบของปีหนึ่งนั้น วนรอบไปตามวันตามเดือน มาครบเป็นปี อันนี้ ชีวิตของบุคคลทั้งหลายและสังขารทั้งหลายนั้นก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป ไม่รู้จักจบจักสิ้นเหมือนกัน ถ้าเรามาพากันดูเป็นเรื่องธรรมะ ว่าสังขารร่างกายและสังขารภายในภายนอกนั้น ก็ไม่ยืนยัดอยู่ยงคงที่อะไรเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้ารู้ดูเป็นธรรมะเช่นนี้ก็จะได้ผลได้ประโยชน์ เมื่อหากพวกเรามาพิจารณาดู ว่าพวกเรานั้นอยู่กันอย่างไร ปฏิบัติกันอย่างไรหาที่พึ่งกันอย่างไร โลกนี้เขาอยู่กันอย่างไร เมื่อเรามาพากันใคร่ครวญพินิจพิจารณาก็จะรู้ว่า โลกนี้อยู่ในความมืดมนอนธการ ถ้าหากเราคิดดูแล้ววัฏฏะสงสารอันที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้สัตว์โลกหมุนเวียนอยู่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ก็เรียกว่าโลกมืดโลกเมาโลกหลงเป็นธรรมดา ถ้าหากเรามาคิดดูว่าเราหลงก็คือความเมา ความเมาก็คือความมืด หรือความไม่รู้ เป็นธรรมดาอย่างนี้ คนเรานี้เกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ เมาทั้งทางนอกเมาทั้งทางใน เมาทั้งนอกนั้นก็คือการ มัวเมาลุ่มหลง สิ่งที่ภายนอกนั้นก็คืออะไรด้านวัตถุทั้งหลายก็มีมากมายกายกอง ที่ทำให้พวกเรานั้นลุ่มหลงอยู่ เมื่อพวกเราลุ่มหลงอยู่ในสิ่งที่ภายนอกนั้นเราก็ไม่ได้คิดดูสิ่งที่ภายในอยู่ในใจของเรานั้น เพราะมันเป็นของที่ลึกลับและละเอียดสุขุมคัมภีรภาพเหลือเกิน เหตุฉะนั้นพวกเรามาพากันดูทางนอกก่อน ทางนอกนั่นการมัวเมาลุ่มหลงอยู่ในโลกนี้ ก็โลกสมมุติขึ้นมาแล้ว ถ้าโลกสมมุติขึ้นมา แล้วเราก็หลงสมมุติอยู่ในโลกเป็นธรรมดาแต่ก็มีประโยชน์ที่จะเอาไว้เรียกชื่อ ในสิ่งของทั้งหลายเหล่านั้น ความเมาในทรัพย์สมบัติโภคาทั้งหลาย เครื่องใช้เครื่องสอยอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ถ้าเราไม่พิจารณาดูแล้วเราก็ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ เราก็มัวเมาลุ่มหลงในสิ่งเหล่านั้นได้เรียกว่าด้านวัตถุทั้งหลาย ถ้าดูอยู่ในปัจจุบันนี้คนเราก็มีความลุ่มหลงอยู่ในวัตถุทางภายนอกเป็นส่วนมาก เป็นส่วนใหญ่ทำให้ใจของตนเองรุ่มร้อน วิ่งเต้นอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหน ก็มีความวุ่นวายอยู่ตลอด ถ้าหากพวกเรามองดูซิว่า ความมัวเมาลุ่มหลงนั้นตามวัตถุคนเหล่านี้ ทั้งนั่งรถนั่งเรือก็นั่งรถนั่งเรือหมดวันหมดคืน ทำกิจการงานต่างๆก็ทำหมดวันหมดคืนจะไม่ได้หลับได้นอน ทั้งขึ้นเครื่องบินอยู่บนฟ้าเหาะเหินเดินอากาศอยู่ก็ต้องมัวเมาลุ่มหลง อยู่ตลอดนั่นเอง มันไม่มีที่สิ้นสุดไม่ได้อยู่พักอยู่ผ่อนอยู่นอนหลับสบายสักที ก็เพราะความเมาความลุ่มหลงความแสวงหาความไม่มีเมียงอิ่มเมียงพอไม่มีที่สิ้นสุดท่านจึงเรียกว่าความมัวเมาลุ่มหลง เหตุฉะนั้น มัวเมาสมบัติทั้งหลายเหล่านี้มันก็มีมากมายหลายสิ่งหลายอย่างเขาจะสมมุติขึ้นมาเขาจะสร้างขึ้นมา เขาจะออกแบบต่างๆสิ่งของทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้หลอกลวงให้ลุ่มหลง จนติดอยู่ในสิ่งของทั้งหลายเหล่านั้นได้ ก็เรียกว่าบุคคลสร้างขึ้นมาก็เพื่อจะให้คนอื่นหลง เมื่อหลงแล้วคนอื่นก็จะได้เอาสิ่งนั้น ยึดสิ่งนั้นติดกับสิ่งนั้นก็ใครเป็นคนทำขึ้นมา ก็มนุษย์คนเรานี่เองสร้างขึ้นมาเครื่องขึ้นมาแล้วก็ต้องทำให้มีความหลงตามธรรมดา นี่ก็เรียกว่าภายนอก เมาอีกอย่างหนึ่งเมาอยู่นอกๆก็คือ เมาสุราเมลัยเหมือนเขาดื่มสุราเมลัยกันอยู่ทุกวันนี้หรือยาเสพติดทั้งหลายให้โทษ ฉะนั้นเขาก็มัวเมาลุ่มหลงเหมือนกัน เพราะว่ามันสนุกสนาน ดื่มสุราเมลัย มันก็ยิ่งมึนเมาเป็นฐานแห่งประมาทมากขึ้น จนหมดเนื้อหมดตัวหมดเงินหมดทองกินแคปฝิ่นเฮโรอีนสูบกัญชาทั้งหลายเหล่านี้ ก็ทำให้เขาลุ่มหลงจนไม่มีเงินมีทองจนหมดกำลังหมดเนื้อหมดตัวจนให้ล่วงลับดับตายไป ก็เพราะอะไรเพราะเขาหลงเพราะเขามืดมนอนธการเขาเรียกว่าเมา เมาลุ่มหลงในสิ่งเหล่านั้น ด้วยขาดสติปัญญายับยั้งชั่งใจของตนเองไม่ได้อันนี้ก็เมาแต่มันเมาอยู่ภายนอก อันนี้พวกเราท่านทั้งหลายมาคิดดูความเมา ความเมาเราเมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเราก็เมาอะไรเมาเครื่องเล่นต่างๆว่ามันสนุกสนานรื่นเริง มีแต่ความเพลิดเพลินสนุกสนานร้องรำทำเพลงต่างๆอันนั้นเขาก็เมาในวัยตั้งแต่เล็กๆตามขั้นตอนของเด็กทั้งหลาย เป็นธรรมดา หากพวกเราใหญ่ขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็ต้องเมาอีกอย่างหนึ่ง มัวเมาลุ่มหลงเครื่องแต่งตัวแต่งกายทั้งหลายเมาเพลิดเพลินหลงตนเอง ว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวแข็งแรงเปล่งปลั่ง อันนี้ก็เรียกว่าเมาตนเองอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เมาแต่คนอื่นก็เมาหลงตนเองอีกก็เรียกว่าเมา ว่าตนเองนี้ อยู่แข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่คิดว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บไม่คิดว่าจะล่วงลับดับตายไปไม่ได้คิดถึงว่าตนเองนี้เป็นคนที่กำลังหนุ่ม แน่นขยันขันแข็ง เดินไปไหนมาไหนทำอะไรขยันขันแข็ง ไม่ได้ลึกถึงความตายที่จะมาถึงตนอันนี้ก็เรียกว่าเมาในวัยอีกวัยหนึ่ง เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายมาคิดดูความเมา เมาขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็มาถึงกลางคนมีครอบครัวขึ้นมาก็ดีถึง 30-40 ปีในระหว่างเหล่านี้ ก็ต้องเป็นธรรมดามีหน้าที่ถ้ามีครอบครัวแล้วมีสามีภรรยามีลูกมีหลาน เกิดขึ้นแล้วก็ต้องลุ่มหลงต้องมัวเมาหาเงินหาทองเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน ไม่มีที่สิ้นสุดลงได้แข่งแย่งจนถึงลบลาฆ่าฟันกัน แข่งขันกันทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นการวิ่งเต้นหา ก็หากเป็นธรรมดาหากแต่ว่ามัวเมาลุ่มหลงอยู่ในวัยอย่างนี้ในการหาเงินหาทองสร้างตนสร้างตัวเจ้าของ เพื่อให้อยู่มีความสุขความเจริญแต่มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดลงได้ มันก็มีความหลงอยู่ในตอนหนึ่ง ยังเข้าวัดเข้าวาไม่ได้เลยบางบุคคลในระหว่างนี้ ตั้งแต่เล็กมาจนถึงระหว่างนี้มืดมนอนธการมัวเมาลุ่มหลง อยู่กับเงินกับทองกับหาเลี้ยงชีพเจ้าของ จนทำร้ายร่างผานกันแย่งชิงทรัพย์สมบัติซึ่งกันและกัน อันนี้พวกเราก็พากันพิจารณาดูความเมาอีกในระหว่างหนึ่ง บัดนี้หากพวกเราท่านทั้งหลายเจริญวัยใหญ่ขึ้นมาแล้ว จนถึงเฒ่าถึงแก่แล้วมันก็มาเมาว่าตนเองเฒ่าตนเองแก่ เขาก็เรียกว่าเมาเฒ่าเมาแก่ ว่าไปไหนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้จะเข้าวัดฟังธรรมจำศีล ไปกราบไหว้บูชาสวดมนต์ทั้งหลายนั่งเจริญเมตตาภาวนาฝึกฝนอบรมจิตใจของตนก็ไปไม่ได้ พวกเราท่านทั้งหลายคิดดูที่บุคคลทั้งหลายอยู่ในประเทศของเรานี้ ก็มีมากมายก่ายกอง หรือบ้านอยู่ใกล้ๆวัดก็เหมือนกันก็มีคนเฒ่าคนแก่กันเยอะ แต่ทำไมจึงไม่เข้าวัดฟังธรรมจำศีลฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยฝึกจิตใจของตน อยู่ห่างมัวเมาลุ่มหลงอยู่อย่างนั้น ส่วนบุคคลที่พากันเข้ามา วัดฟังธรรมจำศีลเหมือนอย่างพวกเรามันก็มีน้อยผู้ที่จะไปดีมันมีน้อยเท่านี้ เหตุฉะนั้นคนสร้างความดีมันจึงมีน้อยคนสร้างความชั่วคนมัวเมาลุ่มหลงมันมีมาก โลกนี้มันจึงมีความรุ่มร้อนและวุ่นวายไม่สงบ ก็เป็นธรรมดาของโลกพวกเราทั้งหลายไม่ต้องหวั่นไหว พวกเราไม่ได้ไปหลงมัวเมาอยู่อย่างนั้นว่ามันเฒ่ามันแก่ พวกเราไม่ประมาทได้พากันมาทำคุณงามความดี เนื่องในวันปีใหม่จะเกิดขึ้นมาเราก็จะสร้างตนให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆเรียกว่าพัฒนาทั้งตนพัฒนาทั้งจิตของตน เป็นผลที่จะนำมาซึ่งความสุขเหตุฉะนั้นทุกคนควรภูมิใจในชีวิตของตนเองทั้งภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา ท่านสาธุชนทั้งหลายกำลังพากันสร้างความดีอยู่ เนื่องในวันนี้พวกเรากำลังสร้างความดีกันอยู่อย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งการมัวเมาลุ่มหลงนั้นมัวเมาลุ่มหลงอะไรอีก มัวเมาลุ่มหลงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ คนทั้งโลกก็เป็นธรรมดาถ้าหากไม่มี กามคุณทั้งห้านี่หลอกลวงให้มัวเมาลุ่มหลงแล้ว โลกนี่ก็ยิ่งจะสับสนวุ่นวายมาก แต่กามคุณทั้งห้าก็เป็นพิษเป็นภัยแก่การมัวเมาลุ่มหลงเหมือนกัน เหตุฉะนั้นการมัวเมาลุ่มหลงอย่างนี้ มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันพวกเรามาพากันพิจารณาดูเช่นนี้ ดูบางบุคคลนั้นก็มัวเมาลุ่มหลงในโรคภัยไข้เจ็บ ว่าตนเองเป็นโรคนั้นเป็นตนเองเป็นโรคนี้ เรียกว่า หลง มัวเมาอยู่กับโลกกังวลอยู่เป็นนิดๆหน่อยๆจะเข้าวัดฟังธรรมจำศีลปฏิบัติก็เอาไม่ได้ เจ้ากลัวมันเจ็บนั้นเจ็บนี่จะเป็นโรคนั่นโรคนี้เกิดขึ้นกลัวจะตายไปก่อนอย่างโน้นอย่างนี้ ก็เรียกว่าบุคคลเมาในโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น ไม่เมาแต่เฒ่าแต่แก่ก็มาเมากับโรคภัยไข้เจ็บ พวกเรามาพิจารณาดูความมัวเมาลุ่มหลงทั้งหลายเหล่านี้ เราก็เห็นได้ชัดเจนแหละบุคคลที่มัวเมาลุ่มหลงอยู่ในปัจจุบันนี้ จะเป็นเรื่องของคนอื่นแต่อยากให้พวกเรานี่มัวเมาลุ่มหลงไปอย่างกับเขา ให้เป็นคนพากันฝึกฝนอบรมตนเป็นผู้ฉลาดจะสร้างเอาคุณงามความดีให้ได้ แม้มีเจ็บมีป่วยมีไข้นิดๆหน่อยๆก็พากัน ตั้งใจทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาไปเรื่อยๆเรียกว่าเราสร้างความดีไม่หยุดไม่ถอยหลังไม่กลัวสร้างความดี ก็เรียกว่าเราไม่มัวเมาลุ่มหลงเหมือนอย่างคนอื่นเราไม่ประมาท เราก็สร้างคุณงามความดีของเราได้ วันนี้การมัวเมาลุ่มหลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้นก็เป็นธรรมดา ของโลกที่มีตาแล้วดูแล้วมันก็ชอบใจของที่ชอบใจหูได้ฟังเสียงมันก็ชอบใจ จมูกได้ดมกลิ่นมันก็ชอบ กลิ่นนั่นลิ้นได้ลิ้มรสก็ชอบรสนั่นกายถูกต้องโผฏฐัพพะมันเย็นสบายหรือมันร้อนมันอุ่น มันอ่อนนุ่มนวลมันก็หลงไปธรรมดาก็หลงเมาไปกับสิ่งนั้นอีก ลงไปสุดท้ายใจของพวกเราท่านทั้งหลายก็เลยมาลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งเหล่านั้นอีก จะเรียกว่าเป็นธรรมเมาลงไปอีกขั้นหนึ่ง เมื่อเมาสิ่งนี้ไม่มีที่สิ้นสุดบัดนี้เราพวกเราทำความดี ทำความดีแล้วเราก็มาเพลิดเพลินสนุกสนานในคุณงามความดีของตน เราทุกคนทำคุณงามความดีของตนอยู่ถ้าจิตของพวกเรานั้นมันสงบระงับลงไป ได้รับความสุขหรือจิตของเรานี้เพลินอยู่ในการทำบุญ เพลินอยู่ในการรักษาศีล ถ้าตายไปแล้วจะไปเกิดสวรรค์เห็นว่าตนเองมีความสุขความสบาย บัดนี้ก็เมาลึกเข้าไปอีกละเมาอยู่ในสวรรค์ ว่าตนเองอยู่มีความสุขความสบาย บางบุคคลนั้นก็ติดอยู่ในบ้านในช่องว่าสะดวกสบายแล้ว เงินทองก็มีสะดวกสบายแล้วบ้านอยู่ก็ดีแล้ว รถนั่งไปมาก็สะดวกสบายแล้ว โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายก็ไม่มี อยู่สบายแล้วอย่างนี้อ้าวอะไรมันก็สบายว่ามันสบาย ว่ามันพอแล้วก็เหมือนเมืองมนุษย์พออยู่สบาย แต่อันไปเมาอยู่ในสวรรค์นั้นมันเพลิดเพลินในสวรรค์ทุกคนถ้ายังไม่เห็นสวรรค์ก็ไม่รู้ว่าพวกสวรรค์เขามัวเมาลุ่มหลงตนเอง เขาเกิดขึ้นมาเล็กๆเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่อย่างนั้นตลอดตั้งแต่อุปาติกะเกิดขึ้นมาในเบื้องต้น จนจะหมดบุญหมดกุศลของตนเองที่สร้างสมอบรมเอาไว้ ตอนที่เขาพากัน เกิดอยู่ในสวรรค์เองเขาหลงเพราะมันไม่เหมือนไม่มีเฒ่ามีแก่ มันหนุ่มอยู่ตลอดเหตุฉะนั้นเทวดาทั้งหลาย เทพบุตรทั้งหลายเขามัวเมาลุ่มหลงลึกเข้าไปของพวกเราเข้าไปอีกอย่างหนึ่ง เหตุฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไป ตรัสเทศนาแนะนำสั่งสอนตักเตือน พวกเทพทั้งหลายเหล่านั้นพากันมัวเมาประมาทอยู่ เพื่อจะเตือนสติพวกอยู่ในสวรรค์นั้นให้รู้ตนเอง เพราะกำลังมัวเมาลุ่มหลงเรียกว่าเมาลึกเข้าไปอีกที่หนึ่ง แบบนี้พวกเราท่านทั้งหลาย การนั่งเจริญเมตตาภาวนาถ้าฝึกฝนอบรมจิตใจของตนนั้นสงบระงับเป็นสมาธิดี จิตใจมีความสุข สุขเป็นนิรมิตสุขสุขไม่อิงอมิตรถ้าจิตของเราติดอยู่เราไม่พิจารณา ถึงธรรมต่อไปในภายภาคหน้าแล้วจิตของเราก็ไปติดมัวเมาลุ่มหลงยึดเอาอยู่ในที่นั่นเราก็ติดอยู่ในที่นั่น ก็ยังดีกว่าบุคคลที่ไม่มีจิตสงบ คนมีจิตสงบเป็นสมาธิก็มีความสุข มีประโยชน์อยู่อย่างหนึ่ง เรียกว่าได้ความสุขแต่เราก็ไม่หลงในความสุขติดอยู่ในสมาธิ เราใช้สติปัญญาของตนเองนั้นพิจารณาดูความสุขนั้นมันเที่ยงไหม มันยืนยัดมั่นคงบ้างไหม เราออกมาแล้วมันสุขอย่างเดิมไหมเราเข้าไปมันจึงสุข เราก็จะได้พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของเขา เพื่อจะให้เรานี้รู้จักในสิ่งเหล่านั้น จะได้แก้ไขตนเองไม่ให้ไปมัวเมาลุ่มหลงอยู่ ส่วนมากแล้วจะมาติดอยู่ในสถานที่นี้เป็นส่วนมาก เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย การมัวเมาลุ่มหลงนี่ มันจึงมากมายก่ายกอง เรามัวเมาสนุกสนานรื่นเริงเพลิดเพลิน แม่บุคคลทั้งหลายได้ปฏิบัติจนเข้าฌานได้ไปติดอยู่ในฌานก็หลงอยู่ในฌานเหมือนกัน ก็เรียกว่าเมาอยู่ในฌานเหมือนกัน เราพิจารณาดูการเมาอยู่ในฌานนั้น จนสามารถให้บุคคลไปเกิด อยู่ยังไม่ได้ไปนิพพานอยู่นมนานหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัน อันนี้ก็เรียกว่าเมาติดอยู่ พวกเราท่านทั้งหลายมันเมาลึกเสียเหลือเกินเมาเรียกว่าเมาลึกเหลือเกินจนถึงขนาดนั้น แต่พวกเราพากันมาพิจารณาดูว่าการเมาทั้งหลายดังได้กล่าวมานั้น ก็สามารถที่จะมีความแก้ไขได้ เมาในเบื้องต้นคนเมาเหล้าถ้าเราก็แก้ไขได้หยุดดื่มเหล้ามันก็แก้ไขได้มันยังมีเวลา สว่างบ้าง มันเมาแล้วมันก็หยุดเมาหายเมาได้ เมาตั้งแต่เล็กๆมันใหญ่มามันก็ลืม ว่าตนเองเป็นเด็กแต่ก่อนมันไม่รู้อะไร มาเป็นหนุ่มเป็นสาวก็รักษาตัวได้ แก้ไขตนเองได้ บัดนี้มาเมาเป็นหนุ่มเป็นสาว เมื่อเราเลยเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาเราก็ว่าแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ลงมัวเมาลุ่มหลงมาก หลงเพลิดเพลินมากบางบุคคลจนไม่ฟังคำสั่งสอนพ่อแม่ไปไหนก็ไปเพลิดเพลิน ไปด้วยตนเอง เวลาใหญ่ขึ้นมาแล้วก็รู้ตัวว่าตนเองนี่ไม่ดีก็แก้ไขขึ้นมาได้ ก็พากันเข้าวัดฟังธรรมจำศีลตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็มี เมื่อหากมาถึงครอบครัวบางบุคคลก็ไม่ประมาทก็ยังทำบุญทำกุศล รักษาศีลก็ยังแก้ขึ้นมาได้ บัดนี้หากว่ากำลังหลงอยู่ในมีครอบครัวมีลูกมีเต้าอยู่ หาเงินหาทองอยู่นั่นมาพอเลี้ยงตัวได้ ใหญ่ขึ้นมาแก่ขึ้นมาก็รู้จักว่าตนเองเอ๊ะเฒ่าแก่ขึ้นมาแล้วก็ยังมีวิธีแก้ไข จะแก้ไขได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็อาศัยศึกษาธรรมะ มีครูบาอาจารย์ตักเตือนแนะนำสั่งสอนชี้แจงแสดงให้เข้าใจ ในสังขารร่างกายของตนเองมีความเคลื่อนไหวไปมาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนั่นเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ก็รู้จริงเลยก็หมุนตัวเข้ามา หันหน้าเข้าวัดฟังธรรมจำศีลปฏิพฤติปฏิบัติตนก็แก้ไขขึ้นมาได้ ก็หายเมาไปได้ อันนี้พวกเราท่านทั้งหลายเมื่อมาเฒ่ามาแก่ขึ้นมา มันก็รู้จัก ว่าเราเฒ่าเราแก่แล้วควรเข้าวัดฟังธรรมจำศีลเพราะมีครูบาอาจารย์ตักเตือนแนะนำสั่งสอน ก็หายเมาไปอีกหายเมาเฒ่าเมาแก่ เวลามีโรคภัยไข้เจ็บก็ดีมีครูบาอาจารย์ตักเตือนแนะนำสั่งสอนว่าสังขารร่างกายของคนเรา เกิดขึ้นมาแล้วมันก็เฒ่ามีเฒ่ามีแก่มีเจ็บมีป่วยอย่างนี้เป็นตามธรรมชาติของสังขารร่างกาย เมื่อบุคคลทั้งหลายมีสติปัญญาพิจารณารู้ดูเข้าใจอย่างนี้ ก็คลายความเมา ลุ่มหลงตนเองออกได้ ก็ทำให้ตนเองมีความสบายไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นอย่างเดิม นี่ก็แก้ไขได้เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าเมาลึกๆเข้าไปแล้วเมาอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ดี ว่าตนเองจะแก้ไขไม่ได้เมาลึกเข้าไปเพียงไหนก็ตาม ก็ยังมีนักปราชญ์ราชบัณฑิตเมธีทั้งหลาย มีพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ท่านได้บรรลุธรรมแล้วท่านแก้ไขตนเองท่านได้ ท่านก็ชี้แจงแสดงแนะนำสั่งสอนให้เรารู้โทษของกามคุณทั้งห้าแล้วพากันเสียสละละปล่อยวางออกไปได้ ก็ทำใจของตนเองให้สบายได้ นี่เป็นวิธีแก้ไข พวกเราท่านทั้งหลายแม้จิตใจจะถึงสวรรค์ก็ดี ถึงพรหมโลกก็ดีอย่างนี้ทำให้เวียนว่ายตายเกิดขึ้นมาอีกอยู่ แต่อะไรผู้ใดจะแก้ไขได้เป็นปัญหาใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามพระอริยเจ้าที่ปฏิบัติตนเองถึงขั้นสูงสุด ก็คือผู้สำเร็จธรรมขั้นสูงสุดนั่นเอง คนเมาอยู่สมัยครั้งพุทธกาลนั้น เมาไปถึงพรหมโลกอย่างนี้ก็ศาสนาพราหมณ์เขาก็ถึงได้พรหมโลกอยู่ในฌาน แต่องค์สมเด็จพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเป็นบรมครู ค้นคว้าหาเหตุด้วยสติปัญญาความรู้ของท่านรู้แจ้งแทงตลอด ว่ามันยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่ พระพุทธองค์ค้นพบของจริงได้แล้ว ก็ยังนำธรรมะที่ค้นพบและรู้แจ้งเห็นจริงเทศนาแนะนำสั่งสอนชี้แจงแสดงให้ พวกที่มัวเมาลุ่มหลงอยู่ลึกๆนั้นยังแก้ให้หายได้ ปลดเปลื้องออกจน จิตวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นขาดลอยก็คือได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้านจิตใจของท่านไม่มีกิเลสเจือปนเหยียบย่ำยีจิตใจ ใจก็ผุดผ่องใสผุงแผ้วสะอาดได้ ชั้นใดก็ดีพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อมาคิดอย่างนี้แล้ว อย่างไรอย่างไรเราจะเมาอะไรก็ตาม ตั้งแต่ในเบื้องต้นจนมาเมาถึงสูงสุด ก็ยังมีสิ่งที่แก้ไขได้เหตุฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่า ถ้ามีร้อนอากาศมันร้อนมากๆเพียงใดก็ดี มันก็ต้องมีอากาศเย็นมีความเย็นเป็น ประจำถ้าหากมันทุกข์ทุกข์เสียเหลือเกินคนเรานี่ทุกข์เหลือเกิน มันก็ต้องมีสุขเป็นคู่กัน เป็นธรรมดา เหตุฉะนั้นเรามาพิจารณาเช่นนี้ เราก็จะเข้าใจ เมื่อคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บมันก็มีเวลาหายให้มีความสุขได้ เอามันเป็นอย่างนี้เวลาเราอิดเราเหนื่อยเราอ่อนเราเพลียก็ดี เราอิดเหนื่อยอ่อนเพลียแค่ไหนแต่มันก็มีเวลาหายอ่อนเพลียได้ เอามาดูเช่นนี้แล้วมันก็มีของแก้อยู่เหมือนกัน เหมือนของสกปรกแล้วก็สามารถที่จะซักฟอกให้สะอาดได้เหมือนกัน ชั้นใดก็ดีจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน มันมัวเมาล่มหลงอยู่แค่ไหน ถ้าหากเราพากันปฏิบัติไปเราก็เข้าหาครูบาอาจารย์ที่ท่าน มีวิชาปัญญาความรู้เฉลียวฉลาดแล้ว ท่านก็จะชี้แจงแสดงแนะแนวหนทางให้พวกเราท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจ พอได้ปลดเปลื้องความมัวเมาลุ่มหลงออกจากจิตใจของพวกเราได้ ตามกำลังความสามารถของตน เพื่อตนเองจะได้มีความสุขใจเกิดขึ้นมาบ้าง นี่พวกเราท่านทั้งหลายในปัจจุบันนี้ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติที่ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมนำตนเองท่านในบรรลุมรรคผล ก็ยังมีหลายท่านหลายองค์ มีเท่าๆแก่ๆผู้ปฏิบัติอยู่ หรือจะหนุ่มแค่ไหนก็ตามผู้มีสติปัญญาว่องไวท่านก็มีอยู่ ไม่ใช่ท่านจะไม่มีเพราะธรรมะนั้นเป็นของจริงเป็นของที่มีอยู่ประจำโลกอยู่แล้ว สติปัญญาของบุคคลทั้งหญิงและทั้งชายก็ดีมันมีเหมือนกันหมดสามารถจะรู้แจ้งเห็นจริงได้ตามกำลังความสามารถของตน เมื่อทุกคนมาพิจารณาดูอย่างนี้มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราจะทำแล้วจะปฏิบัติกันแล้ว เราก็ พยายามที่จะไม่ให้มัวเมาลุ่มหลงจะได้แก้ไขเพื่อปรับปรุงตนเองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปจนจิตผ่องใสผ่องแผ้วขาวสะอาดตามคำสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า พวกเธอทั้งหลายต้องพากันฝึกฝนอบรมจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วให้ขาวสะอาดให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง อันนี้ก็จะนำความสุขมาให้แก่พวกเธอทั้งหลายเหตุฉะนั้นการบรรยายทำเรื่องทำเมา เมามาแต่เล็กจนถึงขั้นเมาสูงสุดนั้นก็เห็นเวลาพอสมควรก็ขอยุติ การบรรยายทำเรื่องทำเมาไว้เพียงแค่นี้ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายไปได้ไปนำปฏิบัติฝึกหัดตน ผลก็จะได้รับความสุขความเจริญเกิดขึ้นแก่ตนด้วยกันทุกท่านทุกคน ก็ขอยุติการบรรยาย แต่นี้ต่อไปพากันตั้งใจดูจิตของตน